สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมนะครับมื้อนี้ตรงกับวันที่ 10 ตุลาคม 2564 พี่น้อง มาเบิ่งลูกออด เอ้ยลูกกบชุดที่ 9เอ้ยชุดที่ 10 พี่น้องได้เหลือซ้ำนี่แหละได้ซ้ำนี่แหละผมว่า ประมาณ100ตัวนี่แหละผมนับคร่าวๆ 1 2 3 4 5 6 7 9 10 20 30 40ประมาณ100ตัวนี่แหละพี่น้อง เนี่ยเหลือชุดที่ 10ชุดที่ 10นะครับชุดที่ 9ขายหมดแล้วนะครับ ชุดที่ 10ได้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง จากลูกออดมา เป็นฮวกได้ซ้ำนี่แหละ โอ้จากฮวกมาเป็นลูกกบนะครับบ่ผิด อันนี้คือกระชังบ่สะอาดพี่น้องมันใส่มาหลายสมัย มันให้ลูกออดตายได้เขาว่า เขาก็คือผมนี่แหละว่านะครับ ก็สังเกตว่าลูกออดมันติดเชื้อมันมักสิตายนะครับใส่กระชังแบบนี้ นี่หลังจากผมใส่นี่แล้วผมจะเอาขึ้นไปตากข้างเทิงแล้วก็สิแกะออกเบิดนะครับไปซัก มาใส่รุ่นต่อไปนะครับรุ่นต่อไปก็สิใส่ไว้นี่นะครับ ถ้าเขาออกไข่ให้เดี๋ยวว่ามันบ่ออกไข่ก็เรียบร้อยกันพี่น้อง นี่คือชุด 10เลยพี่น้องไปเบิ่งชุด 11บัดนี้พี่น้องใกล้ๆกัน ตรงมาลงบ่อละ หลายอยู่แต่ว่ามันได้หน่อยนึง ชุด ฮอลลีโหดพายุเขา นะครับโอ้ยพายุเขาครับ กลายเป็นว่าได้เหรียญหน่อยนึงพี่น้องคือจริงมันหลายอยู่เด้ ต้องโดนพายุมันก็เลยเหลือหน่อยนะครับลูกกบมันค่อยหมดไปหมดไป อันนี้ชุด 11เด้นี่พี่น้องว่าหันชุด 10นี่ เป็นตัวละ นะครับ ชุด 11นี่สีน้อยก็ตัวชุด 10นี่ เบิ้งอันผ้าผมนี่นะเห็นมั้ยผ้าผม กระช่างผมมีขาบหลายบนคนเห็นบ่ขาบไข่นะครับเต็มอยู่ ผมเลยว่าเป็นสาเหตุหนึ่งที่ให้ลูกออดตายนะครับ ผมคิดว่านะเพราะมันสกปรกเด้มันมีหลายรุ่นมันรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามมาเรื่อย ตั้งแต่พุ่นนะ ตั้งแต่ว่า11ชุดเนาะพี่น้องว่า ใส่มา11ชุดพี่น้องคิดเบิ่งเอา ที่หลายชุดว่าท่าน มันก็เลยมีเชื้อโรคขึ้นได้บุมันก็เลยตายไปน้ำลูกออดลงไปก็สิตายไปถือเชื้อโรคไปกินนี่ก็สิท้องอืดตายเลยบุ นะครับก็เลยมีปัญหา ก็เลยแก้ปัญหานะครับ เบิ่งอีกข้างหนึ่งพี่น้อง นี่ ใส่ได้อยู่นี่ครับบ่เดียสมมุติ <laughs> เดี๋ยวรับนี่แหละพี่น้องเอ้ยประมาณ100คือกัน200ชุดละ100นะครับ จุดรอดพายุ ฝนตกดูหลายเป็นจังซี่พี่น้องเบิ่งนี่ มันสกปรกบ่สกปรกนะครับบ่ผมสกปรกผมว่า เขาเลยตายนะครับส่วนหนึ่งนะ น้ำไทยที่มันบ่ทอกัน น้ำของนอกสะอาดน้ำของในสิบ่สะอาดจังซี่นะผมว่า มันก็เลยเป็นการอยู่บ่สะอาดผู้ใดรอดก็รอดนะครับ ผู้ใดบ่รอดก็เดสโมเลไปนะครับ นี่ก็เลยถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวขึ้นไปทำความสะอาด เดี๋ยววิธีทำความสะอาดมันจะทำให้เบิ่ง ผมสิถ่ายทำให้เบิ่งพี่น้องว่าเฮ็ดจั่งใดมันค่อยสะอาดดีนะครับ เอาเงี้ยให้กิน กินดีๆ เลยพี่น้อง อ่องปองแปงเลยนะครับ เนี่ย บ่ยากเลย สะดวกสบายนะครับ การกิน เอาตัวรอดดี เก่ง แข็งแรง ว่าแต่ออกมาเป็นโตแล้วพี่น้อง ยากตั้งขึ้นมาจากฮวกนี่ตอนนั้น เพราะว่าฝนตกหลายนะครับ แต่ก่อนนั้นก็ว้าย แต่ละชุดแต่ละชุดนี่ไม่แห้งเลยไปพี่น้อง ตั้งหลักได้บ่แต่ละชุด อันนี้เจอมรสุมมา ตำพ่อเขาว่ามรสุม มรสุมเนาะ คันมรสุมมันเป็นจังซี่แหละ มันเฮ็ดให้เฮาผลิตยาก ผลิตกบยากนะครับ คันว่ามรสุมอะ แม่นอีหลีพี่น้อง นี่ คันไขมันมันเป็นหมื่นๆ พี่น้อง มันเป็นไขมันนี่ จับอยู่นี่ ผ้านี่ ถือว่าเขาว่าบ่สะอาด เขาว่า เอฟซีว่า เพื่อนๆ ว่า มันบ่สะอาดนะ เนี่ยมันมีไขมันว่าซั่น ผมบ่ฮู้จัก มันผมก็สิล้างไขมันออกดีๆ นะ เอา ชุดนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ ไว้เบิ่งพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ปลูกต้นตะไคร้อย่าลืมซับตะไคร้เด้อพี่น้อง กดซับตะไคร้ กดไลค์ กดแชร์เพิ่นว่า สวัสดีครับ